สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนาขาลุย channel คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาล้างเห็ดป่าเด้อค่ะซื้อเพิ่นมา50 บาทได้หลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อเห็ดของเฮา มีเห็ดปวกสารพัดเห็ดเลยค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิล้างเฮาเอาน้ำเกลือแช่ไปแล้วเนาะค่ะ มาหูจักเห็ดป่าเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดปวกตาบ ส่วนมากสิเกิดอย่างละดอกสองดอกในป่านะคะ ขาสิใหญ่ ดอกสิบานๆ มีรสชาติหวาน ถ้าไปปิ้งกินกับน้ำปลานี่แซ่บๆพี่น้อง อันนี้คือ เห็ดนาเลนะคะ สีมันจะเป็นออก เนี่ยสี ม่วงๆน้อยๆนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าเห็ดนาแล อันนี้เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกสีแดงคือยัง น้ำหมากผู้เฒ่า เวลาเคี่ยวนะคะน้ำหมากผู้เฒ่าทมมันจะเป็นสีแดงๆสิ เห็นปะ มีเห็ดอย่างอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ เห็ดหนาขาวนะคะ สีขาวนวลงาม ดอกน้อยน่ารักกระทัดรัดนะคะพี่น้อง วันนี้เราสิมาล้างเห็ดกันเนาะค่ะ เฮาล้างเห็ดน้ำแรกผ่านไปเนาะค่ะวันนี้น้ำที่สอง ล้างเห็ดอีกน้ำที่สองนะคะ เพื่อที่จะ เอาขี้ดินออกให้มันเบิดอีกรอบนึงนะคะ เทเห็ดที่ล้างไว้ลงไปเลย ล้างเพื่อความสะอาดเช็คความสะอาดนะคะ เฮาล้างอีกเทียนึงนะคะพี่น้อง เพื่อมันมีขี้ดินตกตะกอนอยู่เนาะ ยามไปแกงมันสิบ่ได้แบบ กินบ่แซ่บนะคะ ถ้าเฮาล้างดินสะอาดยามแกงมันก็สิแซ่บ บัดนี้ภาษาอีสานเอิ้นว่า มันบ่หยาแข้วนะคะพี่น้อง เห็นบ่ ขี้ดินน้อยๆแต่พี่น้องนี่ ล้างน้ำที่สองเป็นการล้างเพื่อเช็คทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ดอกนี้งามๆพี่น้อง เห็ดนาแหล่เนาะค่ะ จุ่มงามดี เห็นบ่ข้างในมันยังมีขี้ดินอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ ข้างในมันยังมีขี้ดินอยู่ นี่ข้างใน เราต้องล้างจกออก สะอาดแล้วพี่น้อง บ่มีละ ชะแดง เฮาล้างเห็ดน้ำที่สองเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง บัดนี้เฮาเอาไปแช่เย็นเนาะค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ มื้อแลงจั่งสิแกงกินเนาะค่ะ โอ้ สำหรับคลิปล้างเห็ดก็จบลงแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นำเด้อ บ๊ายบาย